อยู่กับคนที่มีอะไรตรงกัน ฉันนั้นรู้ว่ามันก็คงจะดี มองในตาเราคงจะรู้ทันที เรายินดีที่รู้จักกัน อบอุ่นใจที่เจอกับคนดีๆ และครั้งนี้ทุกคนก็มีกำลังใจ เราจะรวมพลังกันสร้างวันใหม่ จะทำอะไรก็ทำให้ดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน อยากจะทำอะไรก็ลองกันดู ขอให้รู้ว่าเราทุกคนจริงใจ เราจะรวมกันไปเป็นครอบครัวใหญ่ มีอะไรเราก็แบ่งกัน หากเธอมีอะไรที่เกินกำลัง ทุกๆครั้งก็ยังมีทางเดินไป มีอะไรเราพอจะช่วยกันได้ ทุกร้ายๆก็กลายเป็นดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน โอ้โห
โอ้ หลายพันรอยยิ้มนะฮะ
โอ้
รู้ตัวไม่รู้ตัวผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับยิ้มไปพร้อมๆกันกับเราอยู่แล้ว
แน่นอนนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นเลยนะฮะพระเอกมิวสิกวิดีโอคนแรกนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ ร่างไม่เปลี่ยนนะครับตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงตอนนี้ตอนนั้นประมาณปีไหนครับพี่บูลครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับยิ้มไปพร้อมๆกันัต่อนะฮะ
ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณคร บ เห็นไหมเป็นกิจกรรมที่ร่วมสนุกกันทั้งผู้บริหารทั้งพนักงานทุกแผนกทุกฝ่ายจริงๆนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ
ครับผม ครับผมอ่ะ ต่อไปครับเราจะมาถึง ยิ้มที่ได้รับโหวตสูงที่สุดสามอันดับนะฮะ
เริ่มต้นที่อันดับสามกันก่อน
แต่ก่อนจะเริ่มต้นเราต้องเชิญนะฮะบุคคลท่านนี้ใช่แล้วเป็นคนขึ้นมา
ครับ โอ้คนมอบรางวัลใช่ครับ เอ้ นะครับ
ยิ้มตามเลยจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับไปถึงรางวัลสองครับ
ครับอ่ะ รางวัลที่สองครับ
ครับ
ของรางวัลนะครับได้เป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพหลวงพระบางสองที่นั่งครับ
สองที่นั่งเช่นเดียวกันนะฮะจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะฮะเอาละและคนที่ได้รับรางวัลนี้นะครับถูกใจพวกเราชาวแกรมมี่เป็นอันดับที่สองก็คือคุณ ปลาโลมรัตนกระทุ่มนะฮะจากแกรมมี่โกลด์หรือว่าป้าโลมของเรานี่เอง
ป้าโลมนะฮะแม่บ้านของแกรมมี่นี่แหละครับอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วป้าโลม
แม่บ้านของเรานี่แหละ ครับ เป็นแม่บ้านที่หน้าไม่เปลี่ยนอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะอยู่กับเรามาเป็นสิบสิบปีเลยทีเดียว
ป้าโลมเป็นหลวงพระบาง
โอ้ย
สบายดีนะ
โอ้ย ไงล่ะไงล่ะ
นี่รับรูปดูโพสต์ซะก่อนโอ้โห
โอ้ ยิ้มตาหยีเลยนะฮะ
ถูกตาเป็นขีดเกือบจะเป็นเส้นตรงเลยนะฮะ
โอ้ยป้าโลมป้าโลมยินดีด้วยนะครับอื
ยินดีด้วยคร
มั
บ
นะฮะ สุดยอด ขอบคุณนะครับปรบมือกับป้าโลมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครู่เราแจกเป็นตั๋ว
อ่า
นะครับแค่ตั๋วแต่รางวัลที่หนึ่งได้เป็นแพ็กเกจเลย
ครับ ครับผม
นั่นแปลว่าได้ทั้ง
ตั๋วเครื่องบิน
โรงแรมที่พักอาหงอาหารครบเซตทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินแพ็กเกจนะครับสำหรับท่องเที่ยวเกาหลีนะครับ
โรงแรมที่พักใช่ ว้าว
สำหรับสองที่นั่งนะครับมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทครับผม
จาก Business Air และ Travel Design นะครับและคนที่ชนะเลิศในการประกวด Happy Face ของเรานะฮะสำหรับชาวแกรมมี่รางวัลขวัญใจมหาชนชาวแกรมมี่อันดับหนึ่งได้แก่คุณ กัลยาเกียรติจินดาวงศ์จากเอทามโชบีสครับ โอ้โห สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนนี่ขนลุกนะเนี่ย แล้วหน้าได้ด้วยเธออย่าไปเดินในตลาดเกาหลีนะ
เออจริง
เดี๋ยวคนนักท่องเที่ยวเข้ามาถามราคานะ
พูดปุ๊บจริงทีเดียว ยิ้มได้สุดใจมากหรือพูดง่ายคือยิ้มโชว์เหงือกทั้งหมดนั่นเองนะฮะ
ขอให้ดูหน้าไว้ว่ากลับมาจากเกาหลีแล้วจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ เธออาจจะสวยขึ้น อันนี้เราไม่มีแถมแพ็กเกจศัลยกรรมเลยใช่ป่ะ
ไม่มีจ้ะอ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญอยู่ก่อนนะคะ
ไม่มีนะ อยู่ก่อนอยู่ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อน
อ่ะขอเชิญทั้งสอง
เราเลี้ยง
เชิญคุณฟ้าใหม่ด้วยนะครับ
กินฟรีแล้วมีเกียรติ
สวัสดีครับ
เย้
สามสิบปีแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ปีแรกเอ่อตอนแรกเราอยู่ที่ตึกวานิชตอนนั้นไอ้ตึกเรานี่มันเราเช่าพื้นที่สักเท่าไหร่นะ ร้อยตารางเมตร
เบียดอีกนิดนึงนะฮะ
เชยคางขึ้นเก็บเหนียงเล็กน้อยนะฮะ
อ่ะพี่เจี๊ยบจับหน่อย ยังไงดี อ๋อยี่ห้าขอขึ้นด้วยเออ
เชิญขึ้นบนเวทีเลยนะครับ
ทุกท่านนะครับศิลปินทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ
ครับผมเชิญครับ
เรียนเชิญครับ
จะหาช่องทางยังไงเบียดซ้ายเบี่ยงขวานะฮะต่อตัวยังไงเชิญเลยครับผม
ครับ อ่า เด็กๆคุกเข่าได้เพราะว่าเข่าข้อเอ่อข้อเข่ายังดีนะฮะ
ถูกต้อง ถ้าผู้ใหญ่คุกแล้วไม่ไม่ลุก แน่นเอียดแน่นเอียดนะครับอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มาเลย
งานเนียนะครับ ขอบเวทีนั่งได้เลยนะครับขอบเวทีนั่งได้ครับนั่งเลยนั่งได้เลยครับผม
นั่งเรียงกันไปได้เลยครับขอบเวทีบันดงบันไดเอาเลยนะฮะ
อ่านั่นแหละ เต็ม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  อ่านั่งกันให้เรียบร้อยนะครับ
ต้องมีเพลง Birthday ด้วยนะ
อะไรนะพี่
รบกวนรบกวนท่านผู้บริหารด้านหลังกระเถิบขึ้นมาคนละหนึ่งก้าวได้ไหมครับ
ช่างภาพว่าไงครับบอกได้เลยนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ
โอเคครับ
อ่านอ่านเข้ามาอีกหน่อยอ่านเข้ามาอีกหน่อย
อ่านอ่านอ่านเข้ามาอ่านอ่านอยู่ตรงนี้แล้วกันโทษนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะให้สัญญาณหนึ่งสองสามเรามาเฮกันหน่อยนะยิ้มให้มันสุดๆเลยนะครับ
อ่าโอเค
หนึ่งสองสามเฮ้
กล้องหลังครับกล้องหลังนะครับกล้องหลังครับหนึ่ง
อ่ะชุดเลขสามชุดเลขสามครับ
หนึ่งสองสามเย้ หนึ่งสองสามเย้ ค้างไว้อีกยังไม่หมดครับต้องเป็นร้อยครับ หนึ่งสองสามเอ อีกทีนะครับหนึ่งสองสามเอ หนึ่งสองสามเอ
พี่เอกเหนื่อยแล้วนะถ้าเป็นลมกันนะเดี๋ยวเขา
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ยังไง ขอบคุณทุกคนมากครับผมครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับและต้องบอกเลยนะฮะว่าแกรมมี่ของเราเนี่ยนะครับมีเพลงเป็นหมื่นหมื่นเพลงครับในโอกาสครบรอบสามสิบปีทั้งที
มีการโหวตกันด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการให้พนักงานทุกท่านนะครับได้ทำการโหวตกันว่าสามสิบเพลงในดวงใจของทุกคนคือเพลงอะไรกันบ้างนะครับพี่แท่งได้โหวตเปล่า
ยังครับโหวตตรงไหนครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วเขาเก็บคะแนนมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาทำการสรุปเป็น เอ็ม วี ให้ได้ดูกัน
ใช่แล้วนะครับสามสิบปี